นั่นแหละ มุดไปเลย นั่นแหละ ถูกแล้วถูกแล้ว บุกไปลุยไป นี่แหละเครื่องจักรสังหาร อย่าไปหวั่นไหวต่อความยากลำบาก ลุยอย่างเดียวเรา ลงไป บุกไป มุดเลยน้อง ไม่ต้องไปหวั่นไหวต่อความยากลำบาก
ขึ้นทางงอนเนี่ยพี่ยำ
หืม
ขึ้นทางงอนเนี่ย
นั่นแหละขึ้นไปเลย เดินไป ลุยไป
เออลงทางล่างง่าย
อึ๊บอ๋อ มุดไป อัน อันนี้ อันนี้เป็นเหมือนคูเหลียดเลยนะ ไปโดดไปเลยน้องโดดไปเลย ลุยไป
ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว
โดดลงไป
ที่นี่บราซิล
โอ้ โดดแล้ว